อุ้ยเสียดายตัว scatter ข้างบน เอ้าเข้าเอ้ยซ้อนมาสิจ้าเอ้ยแบบนี้ดิ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความชอบส่วนตัวในการเสี่ยงโชค ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ คุณชื่อคุณเสียงกันบ้างไหมเนาะ <laughs> จะไม่คุณได้อย่างไรเพื่อนคนบอกว่ามาดูตลอดนะเจ๊อะไรอย่างเงี้ย วันนี้เจ๊ก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมมาจองเวนะวันนี้เป็น1เด้อไม่ใช่2รองไข่นะจ๊ะ ไปดูเกมกันทุนที่มีมาแค่386 บาทเบ็ดมันแค่10 บาทพอนะจ๊ะวันนี้เราก็จะค่อยๆไต่ไล่ระดับเบ็ดเด้อดูสถานการณ์ก่อนว่ามันเป็นอย่างไรแต่ว่าวันนี้นะก่อนเล่นจะมีการเช็คสูตรนะใช้สูตรสแกนสล็อตช่วยด้วยวันนี้ไปดูมามันก็อยู่ที่ 91% เราก็เลยเข้ามาเล่นกันนะตอนแรกกะว่าจะนอกใจแต่เห็นเกมนี้อ้าวเปอร์เซ็นต์ขึ้นรออะไรล่ะจ๊ะรีบเข้ามาจัดซี ดูซิว่า 91% ของเรามันจะแจกให้เท่าไหร่ กดไปเรื่อยๆกดอย่างขมักเขม้นนะคะกดไปก็ไม่มีอะไรเลย ดูสิเห็นไหมไม่มีอะไรเลยจริงๆจ้ะ ไม่แจกอะไรเลยยังไงแจกตอนปลายเหรอคะพี่ เพื่อนคนไหนที่ยังอยากได้สูตรสแกนสล็อตหรือว่าอยากถามอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหลลงมาเอ้ยแบบนี้สิจ้าเข้าแล้ว free game เอามาแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรื่องสูตรค่อยพูดขอลุ้น free game ก่อนนะจ๊ะมา free game ของฉัน แจกเถอะพี่จ๋าเอามาค่ะรอบแรกหมุนไปวายลงไหลสิจ้ารออะไร ตูดุมได้แค่คูณ4เท่านั้น20 บาทกรุบกรุบ กินแบบว่ากรุบกรุบเอาวายลงสวยสิ360ของฉันอู้หูหูหูเสียดายวายอู้ดู scatter มีตั้ง2ตัว เสียดายวายด้วยวาย2ตัว big win เข้านะจ๊ะ ทั้งหมด370 บาทรอบที่2ของเรา free game นะ แจกแต่หัววันเลยดู แจกเท่านั้นหรือเปล่า เฮ้ยอย่าบอกนะว่าแจกเท่านี้ มา เอาลาย สวยอีกจ้าวายลงไหมอู้วายก็ทำงาน อู้เสียดายไม่ถึงคูณ10 big win เข้าอีกแล้วนะคะ244 บาทกำไรมาแล้ว เหลืออีก5 ครั้งของฉันจะแจกไหมจ๊ะเกมจ๋า อู้เสียดายตัว scatter ข้างบนเอ้าเข้าเอ้ยซ้อนมาสิจ้า แบบนี้ดิฟรีเกมซ้อนฟรีเกมนะจ๊ะดูมันจะให้เราเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนี้บอกเลยว่าเกมมาจองเวลาเข้าฟรีสปินแจกน้อยมากจริงๆ ยิ่งฟรีซ้อนฟรีนี้แอบกลัวเลยนะพูดเลย ว่ามันจะแจกให้ไหม20 บาทกำแกล้มไวลงไหลจ้า ไหลต่อไหมอู้เสียดายไม่ไหลต่อวายแถว3ก็เลยไม่ได้ทำงานเลยดูสิ นี่เห็นไหมแถว3ไม่ทำงานอีกแล้ววายของฉัน มาซ้อนให้อีกหยุดหยุดหยุด เลยนึกว่าจะซ้อนให้อีกรอบใครเคยฟรีเกมซ้อนกัน3รอบบ้างบอกหน่อยเจ๊สวยก็ไม่เคยนะเจ๊สวยอย่างมากเข้าแค่2นะ ใครเคยเจอ3บ้าง มันมีไหมมันประเด็นว่ามันมีไหม อ้าวโมแต่เมาส์ทั้งหมดแค่เห็นไหมดูสิ794 บาทแจกน้อยจริงๆค่ะพี่ขา อ่ะเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดมันใหม่นะจ๊ะเป็น20 บาทเพิ่มมันขึ้นไปนะ มันกำลังมาเราบอกแล้ววันนี้เราจะไล่เบ็ดนะจ๊ะพูดถึงเรื่องสูตรเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้สูตรสแกนสล็อตที่เจ๊สวยใช้นะจ๊ะเดี๋ยวจะมีแจกให้นะแต่ว่ากติกาเลยก็คือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ให้เจ๊สวยนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะมีแจกสูตรให้เด้อทำตามกติกากันด้วยนะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูเจ๊สวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยเด้อ หรือว่าอยากให้เจ๊สวยเล่นเกมไหนบอกได้หรือว่าช่วงนี้เพื่อนๆฮิตเล่นเกมไหนแนะนำได้นะจ๊ะหรือว่าอยากจะ
二条，
สูตรดีๆเขาเรียกเลยว่าเทคนิคการเล่นดีๆอ่ะบอกได้คอมเมนต์บอกเลยเดี๋ยวจะไปเล่นตามเลยนะจ๊ะ
五条，
ดูสิเห็นไหม ดูดมาจองนี้เป็นอะไรที่แบบ
二条，
แจกยากนะช่วงนี้แจกยากมากจริงๆเปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นนะแต่ว่าจะแจกให้เราเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย ฟรีเกมก็หนูดจ้า
东眼一点红。
อ้าวอย่าเงียบแบบนี้สิคะจิตใจไม่ค่อยดีอย่าดูดกลับแบบนี้สิคะ อ้าวทำไมเงียบล่ะคะคุณ อ่ะยังไงดีวะเพิ่ม bet มันดีกว่านะแบบวัดใจกันดีกว่ามา มันเริ่มลดเราก็วัดใจให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะจ๊ะ อ้าวเพิ่ม bet มาเลยจ้ะพี่จ๋า จริงๆวิธีนี้ก็ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนเล่นตามนะถ้ามันไม่ดีเราก็ลด bet ลงดีกว่าอย่าเพิ่มนะจ๊ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าเจ๊สวยเล่นเว็บไหนเจ๊สวยก็เล่นเป็นเว็บ Super Slot 5G นะจ๊ะเล่นมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ จ่ายตรงจ่ายดีไม่เคยโดนเบี้ยวนะจ๊ะหรือว่าถ้าอยากรู้ว่าเว็บไซต์ไหนอีกทีก็ add ไลน์มาถามเจ๊สวยก็ได้เด้อเดี๋ยวจะบอกให้นะจ๊ะ มาสี่เหลี่ยมว่าไหลจ้า โอ้แต่ไหลได้น้อยมากเลยอ่ะ โอ้ขอให้มันโบ๊ะบ้าสิขอแบบโชว์โบ๊ะบ้าหน่อยค่ะเกมแจกโบ๊ะบ้าหน่อยจะเกมอ่ะเอ้ยเอ้ยหยุด เลยอีกแล้วเลยอีกแล้ว ทำไมทำตัวแบบนี้ทำไมเลยเก่ง เอ้ย โอ้นึกว่าจะเข้านึกว่าจะแจกฟรีเกมอีก
东园一点红。
วายลง มา2 เหรียญเอาลงอีกจ้าไปสิจ้า150 บาท ไอ้สู้เอา800ไอ้อ้าว เท่าไหร่เท่าไหร่ เฮ้ยโบบามาแล้วจ้ะโบบา1,078 บาทอะ ยังไงดีวะพอดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันจะดูดกลับเหมือนตามเมื่อกี้อีกนะเหมือนเมื่อตะกี้นะได้แล้วมันก็ดูดกลับนะเล่นแล้วก็พอได้แล้วก็พอดีกว่านะจ๊ะอย่าฝืนเล่นต่อเด้อเดี๋ยวมันจะเสียได้ถ้าไงนี้เจ๊สวยก็พอแล้วก็ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ